แววเสียงกลองยาวดังกึกก้องเป็นเอกลักษณ์ประสานกับเครื่องดนตรีพื้นเมืองชนิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฉิ่งฉาบฆ้องเกิดเป็นทำนองดนตรีคุ้นหูในขบวนแห่งานมงคล พ่วงโดยเสียงผู้คนร้องรำอย่างปรีดามุ่งหน้าไปยังพิธีสำคัญ คำร้องโห่ดังฟังชัดนำขบวนเคลื่อนผ่านไปยังจุดหมายแต่ไม่เคยมีผู้ใดร่วงรู้ว่าปลายทางขบวนแห่ขันหมากนี้จะหยุดอยู่ที่หน้าบ้านใคร แม้กระทั่งหน้าตาของเจ้าบ่าวเอง ก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็น เพราะขบวนแห่นี้มักจะเริ่มแห่ในช่วงเวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีของทุกๆคืน และสิ้นสุดในเวลา ตีหนึ่ง พอดิบพอดี จึงไม่มีใครคิดกล้าจะเปิดหน้าต่างออกไปสอดส่องดูว่าขบวนขันหมากนี้จะไปสู่ขอบ้านไหน ซ้ำยังภาวนาอ้อนวอนขอว่าอย่าให้เป็นบ้านของตัวเองเลย เนื่องจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าหากสอดรู้สอดเห็นเปิดหน้าต่างออกมาดูขบวนแห่ยามค่ำคืนเมื่อไหร่ จะต้องมีอันเป็นไป และดวงวิญญาณจะถูกช่วงชิงให้เข้าร่วมเดินขบวนแห่ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดจนกว่าจะพบ เจ้าสาว คู่ครองเขาเกิดมาก่อน และตายจากไปก่อน แต่เขารอแต่งกับเองอยู่นะ ถ้อยคำที่หลวงตาเคยได้กล่าวไว้กับนโมเมื่อนานมาแล้วแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร จนกระทั่งเข้าสู่วัยเบญจเพส เบญจที่แปลว่าห้าเพศที่แปลว่า20รวมกันจึงหมายถึง25ช่วงอายุที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่เต็มตัวจุดเปลี่ยนผ่านชีวิตจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับบุญกรรม ไม่ว่าจะความเชื่อแบบใดอายุนี้มักเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างก็เล็กน้อยบ้างก็ใหญ่โต ผู้คนในวัยนี้จึงระมัดระวังตัวเป็นพิเศษทำตัวมีสติอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะรับมือกับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่สำหรับชายหนุ่มที่ง่วนกับการทำงานเป็นนักแปลอยู่บ้านเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วจะช่วงอายุไหนก็ต้องระวังทั้งนั้นเพราะอาชีพนี้แม้จะได้เงินดีแต่ใช่ว่าจะมั่นคง หากเจ็บป่วยขึ้นมากระทันหัน หรือมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายฉุกเฉินก็ยากที่จะหยิบยืมใครได้โดยเฉพาะกับคนที่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กอย่างเขา น้องชายได้อยู่กับแม่ส่วนเขาซึ่งเป็นลูกคนโตต้องอยู่กับพ่อตามที่บุพการีได้ทำการตกลงกันไว้ในวันหย่าร้าง พอเข้าวัยมัธยมต้นพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่และย้ายไปอยู่ภาคเหนือตัวเขาที่ไม่ต้องการย้ายโรงเรียนจึงอ้างขออยู่ดูแลคุณตาที่บวชเป็นพระภิกษุอยู่วัดใกล้บ้าน และอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดิมตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจนกระทั่งเรียนจบ เข้ามหาวิทยาลัยก็เจอวิกฤตโรคระบาดจึงได้เรียนอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ เรียกได้ว่าตลอดครึ่งชีวิตนั้นเขาไม่เคยออกห่างจากบ้านเกิดตัวเองเลย และไม่มีเหตุผลให้ต้องไปไหนไกลด้วย เสียงนาฬิกาเตือนบอกเวลาชายหนุ่มในชุดนอนลุกออกจากโต๊ะคอมพิวเตอร์อาบน้ำล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วจึงลงไปทำอาหารในครัวใส่ปิ่นโตเตรียมไปใส่บาตรตอนเช้า แววเสียงนกร้องทักทายในยามแสงอรุโณทัยแตะปลายขอบฟ้าสาดส่องให้ความสว่างไสวในเช้าวันใหม่ สายลมหอบพัดเอาไอน้ำค้างมากระทบผิวกายจนเนื้อนวลสั่น ถึงกระนั้นชายหนุ่มก็ไม่ได้หันกลับไปเอาผ้ามาคลุมกายแต่อย่างใดเพราะสายลมเย็นที่พัดผ่านมา มันทำให้รู้สึกดีเสียมากกว่าทรมานด้วยซ้ำ ในตาสีน้ำตาลแดงมือมองไปยังท้องฟ้าเบื้องบนอย่างเป็นสุข มวลเมฆบางเบาเคลื่อนผ่านไปอย่างเชื่องช้า ช่างเป็นภาพที่ผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้มอง โยม สุรเสียงอ่อนโยนเพียงเอ่ยเบาๆก็ทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งโหยง เมื่อหางตาเหลือบไปเห็นผ้าเหลืองก็รีบถอดรองเท้าคุกเข่าพนมมือแนบอกในทันที หลวงตามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย แกจะให้หลวงตาตะโกนว่ามาบิณฑบาตแล้วจ้าหรือไงโม รอดเด็กวัดที่เดินตามหลวงตามาด้วยเอ่ยแซวตามภาษาเพื่อนที่รู้จักกันมานานและคำพูดเหล่านั้นมันก็ทำเอาพวกเขาขบขันอยู่ไม่น้อย แต่ก็ต้องกลั้นไว้เพราะโดนสายตาพิฆาตจากหลวงตาเข้าให้นโมบรรจงตักข้าวและนำกับข้าวที่ทำมาใส่บาตรอย่างพิถีพิถันปิดท้ายด้วยการนำดอกไม้วางไว้เหนือบาตรเสร็จแล้วจึงพนมมือรับศีลรับพรและกรวดน้ำด้วยความตั้งใจ กรรมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาหาไม่พบเพราะบุญเก่าช่วยคุ้มครอง แต่จากวันนี้ไป หนีไม่พ้นแล้วนะโยม คำกล่าวของหลวงตายังคงกำกวมและเต็มไปด้วยสิ่งที่นโมไม่เข้าใจอีกเช่นเคยเขาถูกตักเตือนเช่นนี้อยู่บ่อยครั้งทว่าไม่มีครั้งใดเลยที่จะเข้าใจความหมาย แต่คราวนี้ก็ต่างไปจากทุกที เพราะวันนี้คือวันเกิดอายุครบ 25 ปี หรือก็คือเบญจเพสที่ใครหลายๆคนหวาดหวั่นนักหนาว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิต หลวงตาคงกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเขาก็เป็นได้ แต่ถึงกระนั้นนโมก็ยังคงรู้สึกว่า มันไม่ได้สลักสำคัญอะไร เขาไม่เคยไปสร้างเวรสร้างกรรม ซ้ำยังทำบุญตักบาตรมาโดยตลอดไม่เห็นจะมีอะไรให้กังวลใจ กรรมไม่ได้มีแค่ในชาตินี้บางครั้งกรรมก็ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน จงระมัดระวังไว้ให้ดี ราวกับรู้ความคิดของหลานชายหลวงตากล่าวทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านั้นและเดินจากไป ทิ้งชายหนุ่มไว้กับความรู้สึกไม่สบายใจเพียงลำพัง นี่ถ้าแกกลัวก็ไปอยู่ด้วยกันที่วัดก็ได้นะ รอดวิ่งกลับมาและบอกก่อนที่จะรีบวิ่งตามหลวงตาไปอย่างทุลักทุเล เนื่องจากต้องหอบของที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตรไปด้วยนโมมองตามเพื่อนและหลวงตาจนลับสายตาจากนั้นนำน้ำที่กรวดแล้วไปเทใส่โคนต้นไม้พร้อมตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้เลิกแล้วต่อกันในชาตินี้อย่าได้ตามไปจองเวรจองกรรมกันอีกในชาติอื่น เพื่อเคราะห์หนักจะได้เบาลง แต่เคราะห์กรรมแรกของเบญจเพสเหมือนจะอยู่ข้างบ้านนี้เองและมาเร็วทันตาเห็นเสียด้วย
เฮ้ยเจ้าโม มาใส่บาตรเป็นกับเขาได้เหรอ นึกว่าจะนอนกินบ้านกินเมืองเหมือนทุกทีซะอีก
คำกระแนะกระแหนจากบ้าข้างบ้านก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชายหนุ่มเหนื่อยใจอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้ว่าทำไม ป้าแกถึงชอบยุ่งเรื่องคนอื่นนักหนาสงสัยจะว่างจัดหรือไม่ก็เหงาจัดเพราะลูกหลานไปทำงานกันหมดทิ้งให้แกอยู่บ้านคนเดียว แกจึงสอดส่องผู้คนอยู่เสมอ ในหลายๆ ครั้งก็อยากตะโกนอัดหน้าไปดังๆว่าเสือกหรือไม่ก็ตัดบทไปเลยว่าสาระแหน่นัก ทว่าก็กลัวจะมีปัญหาภายหลัง ยิ่งอยู่ข้างบ้านกันแบบนี้ยิ่งอึดอัดเลยได้แต่ถอนหายใจแล้วโต้ตอบกลับไปอย่างประนีประนอมที่สุดเท่าที่จะทำได้ โมใส่บาตรทุกวันโกนกับวันเกิดครับป้าคงไม่ได้สังเกต
อ้าววันนี้วันเกิดเหรออายุเท่าไหร่แล้วล่ะโตป่านนี้แล้วยังขอเงินพ่อเขาอยู่ไหมเนี่ย ทำมาหากินเองบ้างนะวันๆเห็นแต่อยู่ในห้อง
ไร้ซึ่งคำอวยพรแม้จะรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าแต่เขาก็ไม่ได้อยากได้มันอยู่แล้วไม่ว่าจะคำอวยพรหรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่ได้เต็มใจจะให้ก็อย่าให้หรือถ้าให้แล้วมาทวงเป็นบุญคุณทีหลังก็ไม่ได้อยากรับเลยสักนิดนโมยืนยิ้มจนตาปิดทั้งที่ในใจสบถคำหยาบคายยาวเป็นกิโลสารพัดสิงสาราสัตว์ที่จะนึกออกจุกอกจนแทบจะระเบิด แต่สิ่งที่ออกมาจากปากก็มีเพียงคำว่า ครับ ยังหนักแน่น ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆอีกเพราะถึงบอกอะไรไป ป้าแกก็จะสรรหาเรื่องมานินทาอยู่เรื่อย แบบที่ไม่สนว่าความจริงจะเป็นยังไงอยู่ดี ดังนั้นเสียเวลาเปล่าที่จะมานั่งอธิบายให้กับคนที่ไม่ยินดีจะรับฟัง สู้เอาเวลาไปทำงานของตัวเองดีกว่า งานที่ผู้ใหญ่ในละแวกนี้ ไม่เข้าใจว่ามันได้เงินดีกว่าการออกไปใช้แรงงานนอกบ้านเป็นไหนๆแล้วเขาก็ไม่คิดจะพูดให้ใครมาเข้าใจด้วยเพราะมันไม่ได้ทำเงินในบัญชีของเขาให้มันเพิ่มขึ้น นี่แหละรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์นำไปก่อน ในใจจะกลด่ายังไงก็ได้ทว่าสิ่งที่พูดออกไปต้องไม่เป็นปัญหายุ่งยากตามมาในภายหลัง รู้ว่ามันเป็นเรื่องยากแต่ถ้ามันทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ก็ควรจะหัดทำในวันนั้นนโมได้รับคำอวยพรวันเกิดจากเพื่อนๆมากมายผ่านทางโซเชียลทั้งเพื่อนสมัยเรียนและเพื่อนร่วมงาน พ่อที่แม้จะอยู่ไกลแต่ก็โทรมาพูดคุยอวยพรให้พร้อมด้วยคำเกลี้ยกล่อมให้ไปอยู่ด้วยกันกับพ่อที่ครอบครัวใหม่ แต่คำตอบที่ได้ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือ ไม่ บทที่ 1 การ์ดเชิญ ไอเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้องเงาดำทะมึนจ้องมองร่างที่นอนหลับไหลอยู่บนที่นอนนุ่มอย่างเงียบงัน ขบวนขันหมากได้สิ้นสุดลงในเวลาเที่ยงคืน ซึ่งเร็วกว่าในทุกๆวัน และเป็นครั้งแรกที่ขบวนขันหมากนั้นหยุดอยู่ที่บ้านหน้าของคนผู้หนึ่ง ปลายเตียงขนาด4 ฟุตภายในห้องนอนใหญ่บนชั้นสองของบ้านได้มีเจ้าบ่าวในชุดไทย ยืนจ้องมองผู้ที่อยู่ในห้วงนิทราใต้ผ้าห่มผืนหนา เขาสวมเสื้อผ้าไหมแขนยาวคอจีนสีครีมคล้องสังวาลเส้นยาวพาดจากไหล่ไปจนถึงชายโพกสวมโจงกระเบนสีอิฐ ปักดิ้นทองลายตีนจก และคาดทับด้วยเข็มขัดทองใส่ถุงเท้าดำยาวกับรองเท้าหนังสีดำขัดมัน ทว่าในยามนี้ทั้งชุดดูเก่าและขาดวินเครื่องทรงขมุกขมัวไม่น่ามอง กายสูงใหญ่ดวงตาดำสนิทยังคงจับจ้องไปเบื้องหน้าโดยไม่ทำสิ่งใดไปมากกว่านั้นคล้ายกำลังเพ่งพินิจใคร่ครวญบางสิ่งอยู่ ด้วยเพราะอนุวิญญาณที่อุณหภูมิต่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้มนุษย์กายเนื้อนั้นหนาวสั่น มือเรียวดึงรั้งผ้าห่มพื้นหนาขึ้นมาคลุมจนมิดศีรษะ ซุกตัวหาความอบอุ่นเท่าที่จะหาได้ เสียงฆ้องดังกังวานตีบอกเวลา ภายนอกระเบียงด้านล่างนั้น มีผู้ร่วมขบวนแห่ไร้ชีวิตยืนคอยอยู่ ไม่อาจก้าวข้ามพ้นธรณีประตูมาได้ ผีเจ้าบ่าวจึงละความสนใจจากมนุษย์ภายในห้อง แล้วกลับเข้าร่วมขบวนดังเดิม ก่อนเสียงโห่ร้องจะดังขึ้นอีกครั้ง แล้วค่อยๆหายเข้าไปในไอหมอก เพื่อรอเวลาแห่ขันหมากในคืนต่อไป ภายในห้องนอนเดิม ชายหนุ่มที่ซุกตัวหนีความหนาวเหน็บนั้น ค่อยๆลืมตาขึ้นมองเพดาน เขารับรู้ถึงการมาเยือนของบางอย่างที่น่าหวาดหวั่นจนขนลุกชัน แต่ตัวเขาเองไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้าด้วย จึงแสร้งทำเป็นหลับและภาวนาขอให้บุญที่มีช่วยให้รอดปลอดภัย เหมือนว่าพระเจ้าจะยังเห็นใจอยู่บ้าง เขาจึงยังอยู่ดีครบ32ในคืนนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าบุญจะมีเพียงพอรักษาคุ้มครองให้รอดพ้นในคืนถัดไปหรือไม่ นะโมไม่กล้าข่มตาหลับจนเช้า แม้ในวันปกติที่มีงานจะอดหลับอดนอนอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เหมือนกับครั้งนี้ ที่นอนเกร็งตัวอยู่บนเตียงจนปวดเมื่อย แอร์เย็นฉ่ำภายในห้องไม่ได้ทำให้รู้สึกเย็นสบาย เพราะชายหนุ่มเอาผ้านวมห่อตัวจนเหงื่อตก คืนแรกในวัยเบญจเพสของเขาช่างน่าตื่นเต้น ขณะที่ว่าตัวเองยังแทบไม่อยากเชื่อ เสียงนกร้องเจียวจ้าวอยู่หน้าระเบียงทำให้ใจสงบมากขึ้น ชายหนุ่มจึงลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับมานั่งที่โต๊ะทำงาน เขาไม่อยากอาหารจึงไม่ได้ทำ วันนี้ไม่ใช่วันโกน หลวงตารู้ดีว่าซอยนี้จะไม่มีใครออกมาใส่บาตรจึงมักจะเดินเลยไปซอยอื่น หากอยากไปขอคำปรึกษาก็คงต้องไปดักรอที่หน้าปากซอย แต่เวลานี้เห็นทีคงจะไม่ทันแล้ว ไปวัดเลยดีไหมวะ นโมพึมพำกับตัวเองยังคิดไม่ตกว่าจะไปที่วัดดีหรือไม่ เพราะอีกใจก็ไม่อยากไปรบกวนหลวงตามากนัก เนื่องจากที่ผ่านมาท่านก็คอยเตือนอยู่เสมอ แต่เขาเองที่ไม่ใส่ใจจะฟัง จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ทำเอาคนนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ตกใจสะดุ้ง แต่พอเห็นชื่อน้องชายปรากฏบนหน้าจอ ก็ถอนหายใจออกมาดังๆก่อนจะกดรับสาย ว่าไงน้ำมนต์
เรียกเต็มยศแบบนี้แปลว่าเมื่อคืนนี่เจอดีใช่ปะ
รู้ได้ไง
มนเคยเตือนพี่แล้วตั้งแต่ก่อนวันเกิดอีกเงากรรมพี่ชัดจะตายไป
เสียงเจือยแจวเอ่ยผ่านปลายสายมาอย่างไม่ทุกข์ร้อนราวกับถามสารทุกข์สุขดิบกันตามปกตินโมได้ยินเสียงเก็บของเหมือนเสียงกระดาษซ้อนทับกัน จึงพอจะเดาได้ว่าน้องชายคงดูไพ่อยู่ก่อนที่จะโทรมาหาเขา ชายหนุ่มก็ไม่คิดว่าศาสตร์การดูดวงของน้ำมนต์จะแม่นขนาดนี้ที่ผ่านมานึกว่าน้องชายแค่หัดดูดวงไว้เล่นกับเพื่อนเฉยๆมาตอนนี้เห็นทีคงต้องพึ่งน้องเสียแล้วเพราะคิดหาหนทางเองไม่ออก ทำไงดีไปแก้กรรมถอนคำสาบานตอนนี้ทันไหมอะ
ไม่ทันแล้ว หลวงตากับแม่บอกให้บวชก่อนเบญจเพสพี่ก็ไม่ฟังอ่ะ
ก็ตอนนั้นงานกำลังมานี่หว่า
นั่นก็ใช่ แต่ตอนนี้งานเข้าเต็มๆแล้วพี่
อันนี้จะช่วยหรือจะซ้ำเติมเนี่ยนโมเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อได้คำตอบที่ดูไม่จริงจังกลับมาทั้งที่เป็นเรื่องหน้าสิ่วหน้าขวานแท้ๆแม้จะรู้ดีว่าน้องชายนั้นเป็นคนขี้เล่นแต่ทว่าตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์มาใจเย็นและหัวเราะกับมุกตลกรายนี้ได้
ก็ต้องอยากช่วยอยู่แล้วสิ แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง มนไม่ใช่หมอผีนะ
แต่มนดูดวงได้ไม่ใช่เหรอ
ดูดวงก็ศูนย์ดูดวงดิ พี่อย่าเอามาปนกัน
จะรอดไหมเนี่ย
พี่โมต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวมนลองถามพี่นนท์ให้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง
เมื่อน้ำมนต์เอ่ยชื่อแฟนหนุ่มที่กำลังคบหากันอยู่นโมจึงรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างเพราะอย่างน้อยนนท์ก็เป็นคนที่มีวิชาเกี่ยวกับศาสตร์ด้านนี้ อาจจะมีวิธีที่ช่วยเขาได้ มีของขลังอะไรไหมอะเอามาให้ก่อนดิ
เอาไม่อยู่หรอกพี่ เมื่อคืนเจ้าที่เขาก็ยังเอาไม่อยู่เลย หาอะไรมาใส่ก็เท่านั้นแหละ ดีไม่ดีจะไปทำเขาหงุดหงิดกว่าเดิมอีก
เป็นอีกครั้งที่นโมรู้สึกทึ่งในความสามารถของน้องชายที่พูดถึงเรื่องราวเมื่อคืนนี้ได้แม่นราวกับตาเห็น ทั้งที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยด้วยซ้ำ หลังจากวางสายนโมก็ทิ้งตัวลงที่นอนและหลับไปในทันที เนื่องจากไม่ได้นอนมาทั้งคืน และตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเวลาเที่ยงจึงลุกขึ้นไปทำอาหารกลางวัน เมื่อเดินลงมาชั้นล่างก็ต้องประหลาดใจเพราะวันนี้บรรยากาศขมุกขมัวครึ้มฟ้าครึ้มฝนแปลกๆจนภายในบ้านมืดไปหมด ไม่ต่างอะไรจากตอนใกล้ค่ำทั้งที่เป็นเวลากลางวัน มือเรียวเอื้อมไปเปิดสวิตช์ไฟ พอแสงสว่างขึ้นก็แทบช็อกหงายหลังเพราะแจกันดอกไม้ที่วางไว้บนโต๊ะหน้าโซฟาดันลอยอยู่กลางอากาศทว่าเพียงไม่กี่อึดใจหลังจากแสงไฟสว่างมันก็ร่วงลงมาแตกกระจาย ทั้งน้ำและดอกไม้กระจัดกระจายเต็มพื้นรวมกับเศษกระจกโต๊ะที่แตกออก ทันทีที่วัตถุสองชิ้นกระทบกันอย่างแรงชิ้นส่วนแจกันกระเด็นมาจนถึงจุดที่นโมยืนอยู่แต่เจ้าตัวไม่ได้สนใจจะมอง ด้วยความตกใจกลัวจึงรีบวิ่งออกจากบ้านและเผลอเหยียบเศษแจกันจนเท้าเป็นแผล ประตูบ้านถูกผลักออกมาอย่างเต็มแรงและตัวเจ้าของบ้านก็เสียหลักล้มลง แต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นมาได้แล้วรีบพุ่งตัวออกไปยังนอกบ้านอย่างทุลักทุเล รอยเลือดจากฝ่าเท้าลากเป็นทางยาวดูน่ากลัวหัวใจเต้นรัวราวกับกลองชุด ลมหายใจหอบถี่และมีเม็ดเหงื่อซึมไหลตามกรอบหน้า ชายหนุ่มยืนขาแข็งอยู่หน้าบ้านตัวเองด้วยอาการสั่นกลัวแต่ไม่มีเสียงกรีดร้องใดๆหลุดลอดออกมาจากปาก มีเพียงเสียงลมหายใจที่หอบดัง ประหนึ่งออกกำลังกายมาอย่างหนักนโมจ้องเข้าไปในบ้านตัวเองอยู่นานแต่ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เหตุการณ์โปรโตไกส์ที่เกิดขึ้นไปนั้นไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนในหนังฝรั่งที่เคยดู เขาจึงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกไปเปลาะหนึ่ง เมื่อได้สติก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฝ่าเท้าขึ้นมาทันที เขาจึงนั่งลงกับพื้นและดึงเศษแจกันที่ติดเท้าอยู่ออกก่อนจะใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากแผลและพันเอาไว้ชั่วคราวเพื่อไม่ให้เลือดไหลไปมากกว่านี้
ตายแล้วเจ้าโมไปโดนอะไรมา
เป็นครั้งแรกเลยที่นโมรู้สึกดีใจที่ได้ยินเสียงแวดๆของป้าข้างบ้านและเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันที่อยากจะร้องไห้แล้วก็โดดกอดป้าแกถ้าไม่ติดว่ามีรั้วกั้นอยู่ แจกันมันตกแตกแล้วโมเดินเหยียบครับป้า
ตายตายไม่ระวังเลยรอไปก่อนนะเดี๋ยวเจ้าโอ๊ตก็กลับมาแล้วคอยให้น้องมาทายาให้นะ
ฟังจบในหัวก็เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมป้าแกไม่พาเขาไปโรงพยาบาลหรือหายามาทาให้เขาทำไมต้องรอโอ๊ตเด็กมัธยมปลายที่อยู่บ้านข้างๆมา แล้วนี่ก็เพิ่งจะเที่ยงกว่าน้องมันจะเลิกเรียนแล้วกลับมาเขาจะไม่เลือดไหลจนสลบไปก่อนเหรอ ในขณะที่นโมกำลังทำหน้าเหวอเพราะไม่เข้าใจตรรกะความคิดของป้าข้างบ้านตอนนั้นที่เด็กชื่อโอ๊ตก็กลับมาพอดี เมื่อเห็นคนเจ็บเด็กมัธยมปลายก็รีบวิ่งมาถามไถ่พร้อมทั้งแบกพี่ชายข้างบ้านขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปคลินิกแพทย์ที่ใกล้ที่สุด นี่สิปฏิกิริยาของคนปกตินโมคิดในใจ แต่ก็ไม่ได้คิดมากอะไรกับป้าข้างบ้านนัก เพราะป้าแก่ก็เป็นแบบนั้นมานานแล้ว หลังจากรักษาเสร็จนโมก็ออกมาหาโอ๊ตที่รออยู่ด้านหน้าคลินิกเพื่อกล่าวคำขอบคุณถ้าไม่ได้เด็กคนนี้เขาคงจะแย่แน่ๆ
ขอบคุณที่พามาคลินิกนะโอ๊ต แล้วทำไมวันนี้เลิกเรียนเร็วจัง เทอมสุดท้ายแล้วไม่ค่อยมีเรียนหรอก แล้วไปทำไงแจกันถึงแตกใส่อ่ะ เด็กหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงอ้อมแอมและเปลี่ยนเรื่องอย่างเห็นได้ชัดนโมจึงพอจะเดาออกว่าน้องบ้านที่อยู่ใกล้กันคงโดดเรียนมา แต่ก็ไม่คิดจะตำหนิอะไรเพราะเขาก็เคยทำตอนสมัยเรียนอยู่ครั้งสองครั้งทว่าหากปล่อยไปเลยก็จะดูไม่ดี จึงตักเตือนไปนิดหน่อย โดดเรียนมาสิเรา ทำมาเปลี่ยนเรื่องนะแต่ทำบ่อยๆก็ไม่ดีนะรู้ไหม ครับ เด็กหนุ่มตอบรับแล้วยิ้มแห้งๆให้กับพี่ชายข้างบ้านก่อนจะชวนกันกลับเมื่อเสร็จธุระแล้ว จดหมายอะไรอยู่ในกล่องไปรษณีย์พี่ไม่เอาเข้าไปด้วยเดี๋ยวฝนตกใส่ก็เปื่อยหมดหรอก เมื่อมาถึงโอ๊ตก็ทักถึงซองจดหมายที่เสียบคาอยู่ในกล่องไปรษณีย์หน้าบ้านของนโม ทำเอาเจ้าของบ้านประหลาดใจอยู่ไม่น้อยเพราะก่อนจะออกไปยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ ขอบใจนะ แล้วก็ขอบคุณที่มาส่ง มาส่งอะไรอ่ะผมก็กลับบ้านผมแค่เก็บพี่มาด้วย <laughs> พี่ไม่ใช่แมวนะ เด็กหนุ่มหัวเราะร่าพลอยทำให้นโมยิ้มตามไปด้วยอย่างน้อยมีเด็กคนนี้อยู่ไกลๆก็อุ่นใจดี แต่หลังจากเข้าบ้านไปคงต้องเผชิญกับปัญหาด้วยตัวเองอีกครั้งนโมแทบจะกลั้นหายใจตอนเปิดประตูเข้าบ้านและสภาพที่เห็นก็ไม่ต่างจากตอนที่วิ่งออกไปเลยสักนิดเดียว ก็แน่ละ ผีที่ไหนจะทำของตกแล้วเก็บให้ล่ะ เสียงถอนหายใจดังออกมาเฮือกใหญ่เจ้าของบ้านหยิบไม้กวาดมาเก็บเศษกระจกที่แตกอย่างระมัดระวัง กว่าจะสะอาดดังเดิมก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะบาดเจ็บที่เท้าจึงไม่สะดวกในการเดินเอาขยะไปทิ้งหลายรอบ หลังจากเก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยนโมก็ทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาอย่างหมดแรงแต่ก็ต้องสะดุ้งเพราะรู้สึกเหมือนทับอะไรบางอย่าง พอพลิกตัวดูก็พบว่าสิ่งที่เผลอทับไปนั้นคือจดหมายที่เอามาจากกล่องไปรษณีย์นั่นเอง มันเป็นซองกระดาษสีครีม ที่ไม่มีทั้งชื่อผู้ส่งและผู้รับ ดูจากลักษณะแล้วคล้ายซองงานแต่ง แถมยังหอมกลิ่นพิกุลแบบที่นโมชอบด้วย เขาจึงเปิดดูด้านในว่าใครส่งการ์ดเชิญนี้มา เมื่อหยิบการ์ดออกมาจากซองใจก็สั่นรัวใบหน้าซีดเผือดขึ้นมาอีกครั้งเพราะกระดาษหอมมันเงาที่พิมพ์ลายไม้เลื้อยสีทองนั้น ครึ่งหนึ่งเลอะคราบเลือดแห้งกรัง บดบังเนื้อความบนการ์ดเชิญจนแทบอ่านไม่ได้ กระนั้น ก็ยังมีส่วนที่เห็นชัดอยู่ ซึ่งส่วนนั้นคือชื่อของเจ้าสาวที่จะต้องเข้าพิธีวิวาห์ เจ้าสาว ตรินภพกุลพิทักษ์ นะโม